สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้พามาดูอากาศยามเย็นนะคะ สวยมากเลย อากาศยามเย็นที่ Norway นะคะ มีหนุ่มเดินมาด้วย หนึ่งคน อันนั้นก็เป็นน้ำนะคะ น้ำ ท่าน้ำนะคะ ก็จะเห็นชัดเนาะ เดี๋ยวจะมีเรือมาตอนหน้าซัมเมอร์นะคะ เราก็จะเห็นชัดเลย